เดินหน้าเปลี่ยนหลอด LED ถวายวัด ล่าสุดบุกเชียงราย ถวายความสว่างไสว ประหยัดไฟแถมประหยัดเงินให้วัดอีกด้วย เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา นายสมชายคูวิจิตรสุวรรณ ประธานกรรมการกำกับดูแลกิจการที่ดี และความรับผิดชอบต่อสังคม PEA และนายมนัสโสกันธิกา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ร่วมกันทำพิธีเปิดและส่งมอบ โครงการติดตั้งและปรับปรุงไฟฟ้าส่องสว่าง ด้วยหลอด LED ณ วัดห้วยปลากั้ง ตำบลริมกก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยนายกมลชนกวิชัยสืบ ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกล่าวถึงการที่ได้คัดเลือกวัดห้วยปลากั้ง เข้าร่วมโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้า และเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าให้เป็นหลอด LED ในครั้งนี้ เนื่องมาจากวัดห้วยปลากั้ง เป็นวัดที่มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมานมัสการวัดแห่งนี้เป็นจำนวนมาก PEA เขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการสำรวจปรับปรุงระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ด้วยหลอด LED โดยติดตั้งหลอดไฟฟ้า LED รวม ยี่สิบ ชุด วงเงินกว่า หกแสน บาท สำหรับสิ่งปลูกสร้างที่งดงามอลังการของวัดห้วยปลากั้ง ก็คือพระมหาเจดีย์เก้าชั้น หรือพบโชคธรรมเจดีย์รูปทรงแปลกตาไม่เหมือนเจดีย์อื่นๆ ลักษณะเป็นทรงแหลม ศิลปะคล้ายของจีนผสมผสานศิลปะล้านนา หลังคาสีแดง มีรูปปั้นมังกรประดิษฐานโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ บันไดทางขึ้นสองฟาก เป็นมังกรทอดยาว ภายในเจดีย์มีพระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิมจำลอง แกะสลักด้วยไม้ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย การคัดเลือกวัดห้วยปลากั้งเข้าร่วมโครงการ จะช่วยให้ทางวัดลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า และเป็นต้นแบบของการใช้พลังงานอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพให้กับประชาชนที่เดินทางมานมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้อีกด้วย
โครงการประหยัดไฟฟ้าโดยติดตั้งหลอด LED ณ ที่วัดห้วยปลากั้งแห่งนี้ในจังหวัดเชียงราย โครงการนี้ก็จะดำเนินการไปในในแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับในส่วนที่เป็น ศาสนสถานเป็นเป็นที่ตั้งเป็นสำคัญนะครับในเรื่องของโครงการประหยัดไฟฟ้านี่นะครับ